Just do it, come on and just shine wherever you are. We'll go to hunt, just stay there if you are the one. It's time to shine. Just do it right. It's
The Hunt ถ้าใช่ได้เกิด
สนับสนุนโดยแลคตาซอยบิ๊กห้าร้อยใหม่ฝาเกลียวประโยชน์เต็มกล่องเปิดเลย ภาพยนตร์กวนมึนโฮหนังรักจาก จี ที เอช ผู้สร้างรถไฟฟ้ามาหานะเธอ
ไม่ต้องรับสายถ้าเธอไม่เหงา อยู่กับเขาก็รู้เธอคงไม่แค่คนอย่างฉันฉันมันก็แค่คนโทรผิดบอกเขาฉันโทรผิดผิดเองที่เป็นคนมาทีหลังแล้วยังไปรักเธอ
ไม่ใช่ไม่เธอ
พอแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Hunt ถ้าใช่ได้เกิดโอ้และนี่นะครับแหมโชว์พิเศษเปิดรายการนะครับก็ต้องขอบคุณ casting รับเชิญของเราครับคุณไอซ์ศรัณยู
เย้ ครับครับ
ปลื้มปลื้มปลื้มเพลงเพราะๆที่คุณผู้ชมได้ฟังเมื่อสักครู่นะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ดอกไม้จันทร์สาราแปด
ดอกจันดอกจัน ดอกจัน
ครับ
ถ้าเป็นเวอร์ชันนี้นะ
โอ้โหเห็นว่าท่าเต้นนี้ casting director คุณอู๋เปรมจิตนี่ออกแบบให้เลย
คือจะบอกว่าเรากล้ามากที่กล้าเต้นต่อหน้าผู้ออกแบบท่าเต้นเพลงนี้นะครับคือพี่อู๋เปรมจิตออกแบบครับเพลงนี้
เอาละครับขอบคุณพี่ไอซ์สำหรับโชว์น่ารักน่ารักเปิดรายการครับพี่ไอซ์ศรัณยูครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไอ้อย่างนี้ดีกว่าในช่วงเทศกาลวันแม่แบบนี้ถามคุณนิกกี้เลยดีกว่าว่าจะทำอะไรเพื่อแม่บ้างครับ
ก็กะพาแม่ไปทานอาหารนอกบ้านครับ
เป็นภัตตาคารดินเนอร์สุดหรู
ป่าพระใช้แม่ปูเสือไปวางหน้าบ้านแล้วกินข้าวกันสองคน
ขี้เหร่มากนี่ ถ้าถามเรื่องแม่ต้องถามผู้ชายคนนี้ครับ
ครับ
ลูกกตัญญูที่เรียกว่าโอ้โหรัฐบาลเตรียมมอบรางวัลเลย
โอ้โห
วันแม่เนี่ยจะพาแม่ไปไหนทำอะไรวะครับ
คือจริงๆผมต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยคิดว่าเป็นวันแม่ทุกวันอยู่แล้วนะ
นี่คุณดูคุณดูซะก่อนไม่ใช่ไม่ใช่มาแค่วันแม่ทุกวันเป็นวันแม่ได้
ผมรักแม่ผมทุกวัน
อย่างที่ภาคบอกนั้นนั่นน่าชื่นชมมากคือทุกวันนั้นเป็นวันแม่ได้หมดเลย
ครับ
แต่อ่ะวันนี้มีอะไรดีๆมาให้แม่ดูบ้างครับคุณอ่ะเรื่องราวครั้งแรกเลยสัปดาห์ที่แล้วที่ผ่านมา
ครับ
แชมป์หนึ่งสมัยน้องคชา โอ้โห ก็เรียกได้ว่าโค่นแชมป์สามสมัยของน้องกิกกี้ได้
ใช่ครับ
ก็น่าจะเป็นลูกที่นำความภูมิใจมาให้แม่ได้อีกคนนึง
ครับ เอาละฮะตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านของน้องคชานะครับ
ถูกต้องแต่ว่าคชาเราต้องมาคุยกันหน่อย เพราะว่าหลังจากที่คชาเป็นแชมป์ก็มีข้อกังขาของ casting director เขาบอกว่าเวลาคชาเนี่ยอยู่ในสตูดิโอตอนนี้เนี่ย
ครับ
ไม่ยิ้มเลยหรือว่าไม่ alert เลยคชา
ไม่ร่าเริง
เป็นอะไรครับ
ก่อนมารายการก็มีแบบผู้ใหญ่ทางบ้าน
เออ
พี่ๆหลาย ๆ คนเขาแนะนำมาแล้วว่าบอกให้ยิ้มเยอะๆหน่อยเพราะว่าพอหน้าไม่ยิ้มแล้วแบบดูโลกมันปิด
มาดูเฉย
ใช่ เพราะว่าเวลาดูยิ้มเนี่ยดูเป็นนักร้องไต้หวันขึ้นมา
เออ
มันดูหล่อขึ้นมาอะสมมติตอนนี้หน้าเฉยๆ นี่เป็นกระจกเป็นกระจกอะยิ้มให้กล้องดูหน่อยครับ
หนึ่งสองสาม
เห็นไหมคชาครับ และตอนนี้ในรายการ The Hunt ที่ได้เกิดของเราเนี่ยมี เอส เอ็ม เอส แล้ว น้องๆทางน้องๆทางบ้านหรือว่าเพื่อนๆทางบ้านเนี่ยสามารถส่ง เอส เอ็ม เอส มาเชียร์เราได้ วันนี้เนี่ยพี่อยากให้คชาเนี่ยช่วยอ้อนวอนหน่อย เพื่อนๆแม่ยกแม่ยายทางบ้าน ให้ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาให้กำลังใจคชากันหน่อยครับ
ผมก็อยากจะให้ติดตามชมรายการ The Hunt
ครับ
สิบโมงครึ่งที่ Modern Nine ที วี นะครับผมวันเสาร์ครับผม
เอาล่ะ ร่วมเชียร์กันได้นะครับ เอส เอ็ม เอส หรือว่าจะนั่งอยู่หน้าจอทีวีนะฮะ รอดูน้องชาชากับอีกหนึ่งคนนะฮะ ที่จะมาชิงแชมป์กับน้องชาชานะฮะ ว่าจะเป็นยังไงใน The Hunt Singing Season นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในสตูครับ สวัสดีครับ สวัสดีฮะ
โอ้โห นี่ก็ถือว่าเป็นแชมป์หนึ่งสมัยนะครับ สัปดาห์แรกนะครับนำความภูมิใจมาสู่โต๊ะ Casting Director ของเราเหลือเกินนะครับ อยู่กันพร้อมหน้าเลยครับ ครูอู๋เปรมจิตอำนักมณีครับ หนึ่งนรงวิทย์เตชะธนวัฒน์ครับ
สวัสดีครับ
ไอซ์สรัญยู
สวัสดีครับ
ในส่วนของผู้ท้าชิงนะครับคุณนิกกี้ครับ
ผู้ท้าชิงเนี่ยนะครับเป็นใครผมไม่บอก เพราะฉะนั้นไปดูวิทยากันเลยครับ
โอ้โหอะไรเนี่ย
ตอนนี้นะฮะที่อยู่ที่ชะอำนะฮะกับงานที่มีชื่อว่า Honda Super พี ไอ ร่วมกับ จี เอ็ม เอ็ม ที วี และเทศบาลเมืองชะอำ present นะฮะ Reggae on the Rock ครั้งที่สองแต่ว่าแน่นอน Hunter เนี่ยมันต้องมีสองคน มีผมคนเดียวไม่ได้ Hunter ภาคเนี่ยอยู่แถวนี้ไปหา Hunter ภาคกันเลยครับ ไหนไหนนี่นี่พี่ภาคทำงานทำงานไปไหนอะ
ทำงานอะไรเล่า
เนี่ยเราต้องมา hunt น้อง
แล้วอะไรมันคนละงานกันอะไรมั่วเนี่ย
เอานี่ ไม่เป็น hunter แล้วเหรอ
เป็นไม่ได้ทำงานนี่
เอออะไรเนี่ยพี่จะให้ผมทำงานคนเดียวได้ยังไงอะ
ก็พี่ต้องมารับจ็อบนี่งานใหญ่ของพี่เออ
รับจ็อบแล้วใช่ผมทำฟรีเหรอเนี่ย
เอางี้เอางี้เดี๋ยวพี่แบ่งเงินเดือนพี่ให้ครึ่งหนึ่ง
ผมเป็นพี่เป็นพี่สุดที่รักของผม
ครับ
ผมคิด ยี่สิบบาท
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 แค่สองหมื่นเลย
สองหมื่นเอาไปทำงานสองหมื่น โอ้โหพี่สวัสดีครับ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 วันนี้พี่ติ๊กมาเชียร์ใครเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
เอาทีโบนเลยครับ
ทีโบนนะพี่ติ๊กเนี่ยร้องเพลงทีโบนให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับพี่ติ๊ก
เอาท่อนสั้นๆได้ไหมครับ
ได้ครับพี่ได้ครับ
เธอเห็นท้องฟ้านั่นไหม ฉันเก็บเอาไว้ให้เธอ
สวัสดีครับสวัสดีครับทั้งสามคนมาคุยกันหน่อยแล้ว มา สามคนนี้มีใครอยากเป็นศิลปินหรือเปล่าครับ อ่ามา present ตัวเองเลย
ร้องเพลงเหรอคะ
อ่าร้องเพลงหน่อยจัดมา
รักเธอรัก
ที่อะไรก็ใต้ไฟพงเนื้อรักกางเกงที่นุ่มก็ดูสวยดี โอ้โห สุดยอดฮะ เนื่องจากนะฮะมีผู้ชมมาชมงาน Reggae on the Rock เนี่ยเยอะจริงๆทำให้ผมนะฮะ Hunter นิกกี้เนี่ยไม่สามารถ hunt ได้หมดทุกคนเพราะว่าเวลามันน้อยครับ ยังไงนะฮะถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าวันนี้เนี่ยมีใครได้เข้าสตูดิโอ The Hunt บ้างนะฮะติดตามชมในรายการ The Hunt ถ้าใช่ได้เกิดนะครับส่วนนิกกี้เนี่ยขอตัว hunt ต่อครับผม ไม่ไม่พลาด
เริ่มผิดปกติ
ผมเนี่ยรู้สึกดีใจมากเพราะว่าหลังจากที่
ครับ
The Hunt ไม่ใช่ได้เกิดของเรานะฮะเปิดโอกาสให้น้องๆทางบ้านเนี่ยส่งโปรไฟล์แล้วก็คลิปร้องเพลงของตัวเองมา
ครับ
ทำให้ผมเนี่ยสามารถเจาะจงหาน้องๆเนี่ยได้ง่ายขึ้น วันนี้นะฮะเรามาที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพครับ เรามาหารถถัง
รถถังไม่ไปราบสิบเอ็ดนะครับง่ายๆตรงนี้เองเนี่ย
มันคนละรถถังกันพี่แหมผมว่าพี่ลอยอย่างเดียวไม่ต้องตลกก็น่าจะดีแล้วพี่ภาค
แล้วน้องอยู่ตรงไหนเรียนอยู่คณะอะไรนี่จำได้หรือเปล่า
เอ่อคณะอะไรเหรอ
เออ
ไม่รู้อะจำไม่ได้เดี๋ยวถามทีมงาน
เอาทำไงอ่ะ
แต่เดินหาสิ
เดินหาเหรอ
ครับสวัสดีครับ
ฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ รถถังครับพี่
เดี๋ยวนะ
รอ
รถถัง
ใช่รถถังเหรอ
เรียนอยู่กรุงเทพ
ใช่ครับ
ปีอะไรนะฮะ
ปีหนึ่งครับ
คณะ
นิเทศศาสตร์ครับ
นิเทศศาสตร์ใช่ถูกต้อง
โปรไฟล์ถูกต้อง
เขาบอกว่าที่โปรไฟล์เนี่ยรถถังเขียนบอกว่ารถถังเนี่ยร้องได้ทุกแนวเลยป๊อปร็อกช้าเร็วซึ้งบัลลาดโอ้โหทุกแนว แต่ว่าในการเป็นศิลปินเนี่ยฮะรถถังนอกจากความสามารถแล้วเนี่ยมันต้องมีความกล้าแสดงออก ผมอยากให้น้องคนนี้ชื่อน้องรถถังเนี่ยเขาอยากแสดงออก ก็คือผมอยากให้น้องเขาเนี่ยร้องเพลงตรงนี้เลยแล้วก็ออกไมโครโฟนให้ทุกคนตรงนี้เนี่ยได้ยิน
อ่ะเชิญครับเชิญ
อ่าเชิญเชิญ
อ่าโอเค
รู้หรือเปล่า ว่าความเจ็บปวดรวดร้าวมันทรมา
อ่าอ่าอย่างเงี้ยอะไรนะ
เมื่อรู้ว่าไม่มีใคร
ผมชอบผมชอบมากผมชอบ
อ่ะหล่อหน้าตาดีเสียงดีเดี๋ยวไปเจอน้องรถถังในสตูดิโอเลยครับ
ทั้งน้องคชาและน้องรถถังนะครับ วันนี้มายืนอยู่ในเวที The Hunt แล้ว แน่นอนครับ ต่างฝ่ายต่างพากำลังใจมา และเป็นหน้าที่ของคุณสองคนที่ไปลองดูที่ว่ากำลังใจของเขาทั้งสองคนนั้นเป็นใครบ้างเชิญครับ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับโชกุนครับ
ช่วยคุณร้องเพลงได้ไหมคะ
ได้เลยพี่อู๋อยากให้โชกุนร้องเพลงให้ฟัง
ตรงนี้เลยค่ะตรงนี้
ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
แต่พอเป็นตัวเองไม่รู้ทำอย่างไร ได้แต่เก่งปลอบใจเรื่องของคนอื่น
ใช่ได้ไหมใช่ได้ไหมครับใช่ได้ไหมครับ
อยากอยากฟังน้อง